สมมุติว่า มีคนเขาอิจฉาเรา เขานินทาเรา เขาใส่ร้ายเรา เราจะไม่เป็นเดือดเป็นแค้นเลย สำหรับผู้ที่รู้จักอัลลอฮ์จริงๆแล้ว เพราะอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วว่า เรา วันนั้นต้องถูกนินทาถูกใส่ร้าย เรารู้ได้ทีเดียวว่าอัลลอฮ์รักเรา ถึงให้เราถูกว่า ถูกใส่ร้าย เพราะคนอื่นว่าเราดีเราไม่ได้อะไร แต่ถ้าเขาว่าเราไม่ดีเราได้บุญ ได้บุญตรงไหนท่านทราบไหม คือ คนที่อยากว่าเรานั้น ถ้าไม่ได้ว่ามันไม่สบายมันกระสับกระส่ายมันไม่หายเคือง พอได้ว่าเราแล้วหายโกรธหมดเคืองหัวใจสบาย เขาได้รับความสบายเพราะเรา นี่แหละเราได้ผลบุญใหญ่ในฐานะที่ทำให้ผู้อื่นได้รับความสุข ท่านได้บุญเปล่าๆโดยไม่ต้องลงทุนเลยท่านยังไม่เอาอีกหรือ ท่านจะได้บุญในการถือศีลอดต้องลงทุนอดอาหารจนหิวโหยกว่าจะได้ ท่านจะได้บุญในการทำฮัจญ์ก็ต้องข้ามน้ำข้ามทะเล จากลูกจากภรรยาจนกว่าจะได้มา นี่คนอิจฉาเขาแบกเอาผลบุญมาให้เราฟรีๆเขาสู้ยอมตัวเขาตกนรก เอาบุญมาให้เรา ให้เราได้เข้าสวรรค์ เออทางที่ดีเราควรจะขอบใจเขา ละหมาดและก็ขอดุอาให้กับเขาบ้างเพราะเขามีบุญคุณกับเรามาก และต่อไป เราก็จะได้ดียิ่งกว่านี้อีกเพราะรอซูลบอกว่ากุลุซีเนียมะตินมะฮซูดุน ทุกๆความดีที่เป็นความสุข ก่อนจะได้มาต้องถูกอิจฉาก่อน ของดีย่อมมีอุปสรรคขวางกั้น ถ้าฝ่าฟันไม่ได้ก็ไม่ได้พบของดี ชีวิตคนนี้ก็เหมือนลูกยาง ลูกยางนี่ถูกใครตบมันลงแรงเท่าใด มันก็ยิ่งเด้งสูงขึ้นเท่านั้นอุปมาได้กับชีวิตคนเรา ยิ่งถูกอิจฉามากเท่าไหร่ อัลลอฮ์ก็ยิ่งเพิ่มความดีเด่นมากขึ้นเท่านั้น เมื่อท่านเข้าใจอย่างนี้ ต่อไปใครอิจฉาใครดินทาใส่ร้ายเท่าใด ท่านก็จะไม่เคืองเขา และท่านก็อดทน ตั้งอยู่ในขันติได้